สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวแอป Geocach นะฮะที่ ไว้สำหรับการหาสมบัตินั่นเองนะฮะก็พอเปิดแอปมานี่นะฮะก็อย่างแรกเราไปดูที่เมนูกันก่อนนะฮะเพราะว่าคนส่วนมากจะเล่นแล้วไม่ค่อยที่จะดูรายละเอียดซึ่งสำคัญมากๆนะครับ ถ้าซ้ายมือนี่ก็คือเป็นการ เป็นชื่อของเรานะครับส่ง message นู่นนี่นั่นไม่ซีเรียสนะครับ พอมาดูด้านขวาบนนี่นะครับก็จะมีรูปนี่ เป็นเหมือนให้เรา search นู่นนี่นั่นนะครับก็สถานที่พวกโค้ดของคนที่เอาไปฝังนู่นนี่นั่นนะฮะก็ไม่ได้ซีเรียสเหมือนกันนะครับ โอเคต่อมานะครับอันนี้สำคัญสุดๆนะครับก็เป็นเกี่ยวกับฟิลเตอร์นะฮะที่บางทีเราจะ ต้องการวงจำกัดในการหานะครับ ก็Geocache Type อ๋อก็ปกตินะครับมีความยากอยู่ที่ระดับ1ถึงนู่นถึง5นะครับการปีนป่ายนู่นนี่นั่นอีกนะครับไม่ซีนะครับแต่สำคัญก็คือตรงไซส์นะครับ พอเรากดที่ไซส์เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกไซส์ S M L แล้วก็อื่นๆที่มันจะเป็นเกี่ยวกับ การเล่นต่างๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าบางทีเราอยากจะหาของชิ้นใหญ่เฉพาะชิ้นใหญ่นะครับก็ติ๊กออก มันก็จะหาเฉพาะ M L แค่นั้นเองนะครับ โอเค ให้ดูท้ายนิดนึงลืมไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่จะเขาเรียกเป็นลักษณะของสมบัตินะฮะก็คือ ที่จะเป็น มันมีให้เลือกละเล่นหลายหลากหลายนะครับแล้วก็มาเลือกตามนี้นั่นเองนะครับอันไหนที่เราไม่ชอบเล่น Visual อย่างเงี้ย Webcam ก็ติ๊กออกไปมันก็จะไม่แสดงบนแผนที่ของเรานั่นเองนะครับ โอเคอันนี้ก็ต่อมาก็คือเป็น hidden เนี่ย my file ก็คือเป็นเหมือนกับที่เราจะไปฝังไว้แล้ว หรือ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเราอ่ะเราก็ไม่ต้องแสดงก็ได้นะครับก็ติ๊กออกไปนะครับตรงนี้โอเค ประมาณนี้ อย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างนี้พอ อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับดูโดยที่ไม่ต้องใช้แมปนะครับเป็น list แมปก็จะบอกว่า list คือเขาจะขึ้นอันที่ใกล้ๆเรานะฮะก็อย่างเงี้ย นะครับอยู่ที่ MRT เนี่ย300 เมตร นะครับนี้ก็คือ700 เมตรนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไร โอเค อันนี้ก็กลับมาที่เป็นแมป
แล้วใส่กับชุดอื่นมันจะไม่เข้าหรือไง
นะเป็นแมป นี่ พอเราเลื่อนมาเป็นแบบนี้
อายโย
อันนี้ก็คือเป็น Geocach ที่เราฝังไว้ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เรานะคนอื่นฝังไว้นี่ถ้าเรามาดู by list บางทีเราขี้เกียจดูแมป เราก็มาเลือก นะครับแล้วก็ ไปตามหาตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ โอเค อันที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ก็คือเวลาเรากดเลื่อนไปมั่วซั่วนะครับ เราต้องการที่จะกดคล้ายๆกับพวก GPS มันจะเด้งกลับมาที่ตัวเรานะครับ สีน้ำเงินนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมติเวลาเราไปหาเช่นเดี๋ยวผมเลือกอันนี้ละกัน อันนี้นะครับ เวลาเราไปหาเนี่ย แล้วเรากดตัวนี้หาไม่เจอเนี่ย บางทีเราสามารถ เพิ่มฟังก์ชัน Satellite มันก็จะเป็นให้เห็นถึง รายละเอียดมากยิ่งขึ้น ซูมเข้าไป นะครับ เราก็รู้ อ๋อ เนี่ย จากนี้เนี่ยสังเกต แล้วก็จะเห็นตึกนี้นะครับ แล้วก็สะพานอันนี้ นะครับ อยู่หลังสวนนั่นเอง นะครับ แต่ถ้า เราบอกว่า โอเค เอามันเป็นแผนภูมิ บางทีดูแล้ววุ่นวายนะครับ ก็จะมีแผนภูมิ ประเทศ เพิ่มมากขึ้น แต่ตอนนี้มันอยู่ในกรุงเทพนะฮะ แผนภูมิมันก็เลยคล้ายๆกัน ก็เป็นไฮบริดผสมเลยครับ อันนี้ผสมทั้งแผนภูมิทั้งรูปภาพทั้ง เขาเรียกอะไรอะ Satellite นะครับ แต่ตอนนี้เรา set default ไว้ที่ street ก่อนละกัน ก็ได้ดูง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค มาดูด้านล่าง พอสมมติว่าเราเลือกสักที่หนึ่งก่อนลองเลือกใกล้ๆก่อนนะครับ ด้านล่างนี้เรากดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีบอกรายละเอียดว่า สมบัติของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่400 กว่าเมตรนะครับ กดสตาร์ทมันก็จะ วิ่งไปเลยนะครับสมมติกดสตาร์ท นะครับ มันก็ จะบอกให้เราไปหา นะครับ ดูรายละเอียดนิดนึง รายละเอียดก็คือ ใครเป็นคนฝังนะครับ นี่เป็นรหัสของเขานะครับ แล้วก็ ความยากการปีนป่าย 2.5 นะครับ ก็ไม่ยากมากกลางๆ แล้วก็ปีนป่ายก็ 1.5 นะครับ แล้วก็ขนาดของที่สมบัติที่ซ่อนคือ XS นะครับ เรามาเลื่อนดูรายละเอียด เขาก็จะบอกนะครับ กดปุ๊บ เขาจะบอกว่าเนี่ยอยู่ MRT ใต้ดิน Underground นั่นเองนะครับ รถไฟใต้ดิน Underground อะไรนู่นนี่นั่นก็อ่านไปเรื่อยเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าสมมติหายังไม่เจอนะฮะ ก็จะมี view hint hint ก็คือเป็น บอกใบ้นั่นเองนะฮะ ก็คือครีม ซึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าบางทีอาจจะมี ใบ้เป็นรูปภาพ แต่นี้ก็ไม่มีรูปนะครับ ที่สำคัญนิดนึงก่อนที่จะไปหานะครับ เราควรที่จะ อันนี้เป็น about นะครับเนี่ยด้านบนนี้นะครับ เราควรที่จะลองดู activity ก่อนนะครับ ว่า มันยังอยู่ไหม ไม่ใช่ไปหาเสียเวลานะครับ อันนี้คนสุดท้ายล่าสุดที่ไปค้นพบก็คือวันที่ 10 กรกฎาคม ก็ไม่นานมาก นะครับ เจอก็แปลว่ามันยังอยู่นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดนะครับ คนที่ไปหามาแล้ว บางคนก็จะมีรูปเดี๋ยวให้ดูนะครับ บางคนก็จะมีรูป บางทีเราหาไม่เจอจริงๆ แล้วแบบว่าหงุดหงิดมากนะฮะ ก็ หินว่าเป็นรูป ลองดูสิเขาว่าเนี่ยนะเขาก็จะมีรูปให้เรา ขยายไม่ได้ เอาหายไปเลย นี่ขยายนิดนึงเนี่ยเขาจะบอก นะครับ ก็คนเนี้ยมาหาละเนี่ยเราก็อาจจะดูจาก location อ๋อ มันอยู่แถวๆนี้ น่าอยู่แถวนี้แหละ อะไรอย่างนี้ นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค ต่อมานะครับ ผมปิด about ไปก่อน มันไม่ไปวะ โอเค ต่อมาที่สำคัญสุดๆไปเลย ที่คนไม่ค่อยใช้กันก็คือเวลาเรากด start แล้วเนี่ย มันก็จะมีด้านล่างเนี่ย เห็นไหมด้านล่างก็จะเป็น east เป็น west เป็น south อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งสำคัญมากๆ เรา ควรที่จะศึกษาตรงนี้มากๆเลยนะฮะ โดยการที่ตรงนี้มันจะมีกดด้านบนนะครับ จะเป็น รูป เข็มทิศนี่มันจะบอกเรา เช่นเราหมุนไปทางไหนเนี่ย มันก็จะหมุนไปทางทิศที่สมบัติซ่อนอยู่ นะครับ นะฮะ ก็คืออยู่ประมาณ 400 เมตร ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าไว้สำหรับการหา ในระบบในระบบที่มัน advance มากๆเนี่ยมันต้องใช้ด้านล่างเนี่ยพวกเกี่ยวกับพวก ค่าแบบเขาเรียกเส้นและเส้นแวงเส้นลุงอะไรอย่างเงี้ย ค่า GPS อะง่ายๆเพื่อที่จะเอาไปคำนวณหาในจุดต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะลองเดี๋ยวจะไปรีวิววิธีการ ใช้เข็มทิศนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วนะครับไง เดี๋ยวจะลองออกไปหาจริงๆดูว่าจะเป็นยังไง แค่นี้แหละครับ